สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆนะครับวันนี้ผมมีเหรียญดวงเศรษฐีนะครับนะฮะเป็นเหรียญดวงเศรษฐีเนี่ยฮะที่แบบนี้พี่ นี่ฮะที่เหมือนงานหล่อมากๆเลยพี่นี่ นะดูผิวดูอะไรสวยๆอย่างนี้พี่นะ รุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญดวงเศรษฐีนะครับวัดพระธาตุพนมจังหวัดมหานครนะครับที่ระลึก99ปีมหาสารคามชาวอีสานครับนี่ฮะ รุ่นนี้นะก็ได้เมตตานะครับจากพระเกจิคณาจารย์นะครับแล้วก็หลวงปู่มหาศิลาได้เมตตาเขียนยงเขียนยันให้นะครับ รุ่นนี้ครับหลวงปู่มหาศิลานะครับพระอาจารย์ต้อมนะครับนาหลวงปู่ประเสริฐนะครับ แล้วก็หลวงปู่เวิร์นนะครับแล้วก็หลวงปู่คีบนะฮะพระอาจารย์สุริยันครับนะ7เกจิวิชาครับรุ่นนี้ห้ามพลาดนะครับเป็นหนึ่งรุ่นที่แรงมากนะครับนะวันนี้มาแบ่งปันให้พี่นะครับองค์ละ350บาทนะครับยกคู่เพียงแค่600ครับนะวันนี้มีมาจำกัดครับมีมาเพียงแค่14-15รายการนะฮะห้ามพลาดนะครับเดี๋ยวมาดูรายการแรกกันเลยพี่ชายรายการที่1ฮะ รายการที่1ครับมาเป็นองค์นี้พี่ชาย เลขคนเบอร์หมายเลข693ฮะเลขคนเบอร์หมายเลข693ครับรายการนี้นะครับนี่รายการที่1นะครับ นี่ฮะสวยๆพี่ชายนี่ครับสวยๆเลย นี่ฮะ ต่อมารายการที่2ครับ โอ้โห รายการที่2พี่เลขคนเบอร์663ฮะ รายการที่2เลขคนเบอร์663ฮะพี่ดูค่าเบ้าฮะ น่าจะหล่อไหมพี่อย่างนี้เนาะยังมีค่าเบ้าด้วยนะฮะ นี่ฮะองค์นี้สวยนะค่าเบ้านี่ฮะ รายการที่2ครับนะพี่ชายชอบถูกใจนะองค์ไหนนะครับพี่ปิดกันเข้ามาได้นะครับปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับนะดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับ ต่อมารายการที่3นะแต่มีก็พี่ๆที่จองไว้นะครับนะไงลองเลือกในไลฟ์ได้เลยยังไงลองเลือกในไลฟ์ได้เลยนะครับน้องเปิดให้หมดแล้วนะครับ ต่อมารายการที่3เลขคุณเบอร์หมายเลข870ฮะ870ครับพี่ชายนี่ฮะโอ้โห สวยๆครับนะลองเลือกดูนะพี่นะรายการนี้นะเป็นรายการที่3นะครับโอ้ สวยงามพี่นะครับสวยงามสวยงาม ต่อมาครับนะรายการถัดไปพี่เป็นรายการที่4ฮะ รายการที่4เปิดขึ้นมาครับรายการนี้เลขคนเบอร์หมายเลข800เลขคนเบอร์องค์นี้หมายเลข800ฮะ นี่ฮะรายการที่4นะครับ มารายการที่5ครับ รายการที่5เลขค้นเบอร์1895ครับ1895ครับรายการที่5นี่ฮะ ผิวสวยๆนะคลาสสิกพี่ชายนะครับสายคลาสสิกห้ามพลาดเลยครับ ต่อมารายการที่6ครับ รายการที่6เลขค้นเบอร์82 82 828นะครับ นี่รายการที่6นะครับ สวยๆสวยๆต่อมารายการที่7ครับ รายการที่7เลขค้นเบอร์606ฮะ รายการที่7เลขค้นเบอร์606ครับ นี่สวยงาม เนี่ยคาเบ้าฮะ นี่ฮะ ต่อมาเป็นรายการที่8ครับพี่ชายนะครับรายการที่8นะครับ เลขคุณเบอร์1599ฮะ1599รายการที่8ต่อมารายการที่9ครับ รายการที่9เลขคุณเบอร์1899ฮะ1899ฮะรายการที่9ฮะ โอ้1899นี่รองสุดท้ายนะพี่นะ เลขรองสุดท้ายเลย สวยงาม นะครับ ต่อมารายการที่10ครับ รายการที่10เลขค้นเบอร์757ฮะ รายการที่10เลขค้นเบอร์757ฮะ นี่ ต่อมารายการที่11ครับ รายการที่11เลขค้นเบอร์1024ฮะ1024ครับโอ้ยอย่างนี้สวย นี่ฮะรายการที่11นะครับตรงนี้1024นะครับ ต่อมารายการที่12 ที่12เลข code number 485นะครับ12เลข code number หมายเลข485ครับ เนี่ย ต่อมา13 13เลข code number นะฮะ473ฮะ13เลข code number 473ฮะ นี่ฮะ14องค์สุดท้ายครับ14องค์สุดท้ายครับเลข code number 1723ฮะ1723ครับองค์สุดท้ายนะครับ นี่ครับวันนี้เราก็มีให้พี่14รายการนะครับองค์ละ350บาทยกคู่600นะพี่นะลองเลือกดูพี่ชายนะฮะหากชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆครับ